สวัสดีครับผม มา อันนี้พามาดูวิธีการใช้งานนะครับตัว feedback นะครับหรือว่าเอาง่ายๆกันหอนภาษาบ้านเรานะครับมีเข้ามาแล้วตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่ะเริ่มจากตัวแรกนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกๆนะครับยังไม่ต่อผ่านกันหอนนะครับ กันหอนก็คือ การ feedback ของสัญญาณเสียงนะครับ ทดสอบนะครับอันนี้อันนี้ยังไม่ผ่านนะครับต่อเข้า power mix ตรงๆเลยยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านตัวนี้เด้อนี่ นะครับอ่ะจะลองพูดดูนะครับ ทดสอบ อันนี้หอน feedback แน่นอนนะครับนี่คือการ feedback เนี่ย อันนี้ดังแท้แน่นอนนะครับขยับไปใกล้ไม่ได้เลย นะเข้าไปใกล้ว่าได้ครับมิแต่ นะมิแต่สิหอนนะครับทีนี้ อ่ะมาดูเอามามึงใกล้ๆ ตอนนี้เสียบในช่องที่สามนะครับ เดี๋ยวถ้าถอดถอดไมค์เนี่ย ผมจะเอาสไลด์ลงนะครับเพราะว่าจะปิดจำไว้ช่วยกันนะครับอันนี้อยู่ที่ ลบห้า ดี บี นะครับที่มันหอน แล้วผมจะต่อในช่องที่หนึ่งเอาอันนี้ออกนะครับเอาไมค์สายออกนะครับวิธีการต่อ feedback นะครับ อ่าวิธีการต่อ feedback in มันจะมี in ช่องที่หนึ่งช่องที่สอง in ก็คือเข้านะครับเข้าหนึ่งเข้าสองนะครับนี่อันนี้มาจากไมค์นะครับนี่เข้าไมค์เสียบช่องที่หนึ่ง ปั๊บ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ สีแดงจำสีแดงครับมันมีสองช่องสีขาวสีแดงผมเลือกใช้สีแดงให้ตรงกับช่องที่หนึ่งนะครับเข้าหนึ่ง ออกก็ออกหนึ่งนะครับ ปั๊บ นี่เข้าหนึ่งออกหนึ่งนะครับแต่ถ้าท่านเข้าสองก็ต้องออกสองเพราะว่ามันเป็นคู่สายเดียวกันนะครับเขาให้เบอร์มา เลขที่หนึ่งกับเลขที่สองอันนี้คือขาเข้าขาออก หนึ่งกับสองคู่กันนะครับเข้าหนึ่งออกหนึ่งนะครับเข้าสองออกสองนะครับไม่งงเนาะ นี่นะครับแล้วก็จำไว้สีแดงๆอ่ะเนี่ย สีแดงๆมาเข้าช่อง ช่องใหม่ช่องช่องที่หนึ่งนะครับสังเกตว่า เกณฑ์ผมเท่ากันหมดนะครับ เท่ากันหมด นะครับเอาเดี๋ยว low cut จะว่าไม่เสมอกันเท่ากันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้จำได้ไหมครับอยู่ที่ อ่า ลบห้า ดี บี ก็คือประมาณนี้นะครับ อ่ะลองดู ดังไหมนะครับทดสอบทดสอบเช็คเช็ค เช็คเช็คเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ อ่ะ ดังแล้วนะครับ ดูว่ามันจะ feedback ไหมนะครับผม มิดจัด ขนาดเปิดเอฟเฟกต์นะครับโอ้ไม่ก็ค่อยดีมันได้พี่น้อง เหรอ นี่ซีรี พวกมียังเกิดขึ้นครับ เมื่อกี้อยู่บริเวณนี้เข้ามาวิกเลยนะครับวีดเลยนะครับอันนี้ นะครับเอาเข้าเอาง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ คงจะไม่มีใครมาร้องเพลงอยู่ตรงนี้หรอกนะครับผมนี่คือจะไม่มีใครมาห้องเพลงเซนี่หรอกครับพี่น้อง หนึ่งพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม โอ้ยไม่กับใครดีพี่น้อง อันข้างในมันน็อตมันน่าจะหลุดนะครับ ไม่ค่อยดีปานใดทดสอบทดสอบ นี่นะครับ ตัวนี้เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ วิธีการใช้อ่าเดี๋ยวทวนให้เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้จะเอาสไลด์ช่องที่หนึ่งลงนะครับ สไลด์ช่องช่องที่หนึ่งลงนะครับอ่าเริ่มแรก ไม่ค่อยดีปานใดครับพี่น้องอ่ะเริ่มแรกนะครับ ไม่นี่ไล่ไล่สายนะครับ สายไม้นี่ จากช่องที่หนึ่งเนี่ยมาเข้า feedback นะครับ มาเข้าไมค์ก็คือช่องที่หนึ่งช่องนี้นะครับ นี่สายสีดำๆนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นปะ อ่าสีดำๆนะครับ เข้าช่องที่หนึ่งมันจะมี สังเกตว่า in หนึ่ง in สองเข้าหนึ่งเข้าสองอันนี้ภาคเข้าภาค input นะครับ จะมี grip block ตัวนี้ นี่ เสียบเข้าไปครับพี่น้อง ปั๊บ เข้าช่องที่หนึ่งช่องที่สอง อ่ะทีนี้เข้าตัวกันหอนแล้ว มา output ปั๊บ เห็นไหมครับหนึ่งกับหนึ่งจะอยู่คู่กัน แต่ถ้าท่านมาต่ออย่างนี้ มันไม่ดังแน่นอนนะครับทำไมถึงไม่ดัง เพราะว่าหนึ่ง กับสองนี่ไม่คู่กัน มันก็หนึ่งกับหนึ่งครับสองกับสองคู่กันในลักษณะนี้มันถึงจะดังนะครับ เนี่ยมันจะเป็นคู่สายแล้วก็ไล่สายมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนมิกเซอร์ทั่วไปเลย เหมือนเราใช้ไมค์สดๆทั่วไปเลยนะครับ เข้าช่องหนึ่งปั๊บแล้วก็ทุกอย่างทำปกติหมดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ บางท่านนะครับ บางคอมเมนต์ผมไปเห็นว่า อ้าวก็ใช่นะครับ เวลาใช้ feedback เนี่ย เปิด gain ไม่สูง นะครับ แล้วก็ตัวกันหอนเนี่ย ตัวเวลาเราไม่ใส่กันหอนเนี่ย เราใส่อ่าเราเปิด gain สูงมันก็มันก็เลยทำให้หอน แต่คลิปนี้นะครับ ย้อนกลับไปดูดีๆ ทุกอย่างผมเท่ากันหมดนะครับ ดีไม่ดี gain ตัวนี้ผมก็เอาขึ้นสูงสูงกว่าด้วยนะครับ ตัวที่กันหอนอ่าเวลาถ้าเอา gain สูงเดี๋ยวก็ว่าเสียง drop นะครับ อ่าถ้าเอา gain สูงก็ว่าเสียง drop ถ้าเอาลงก็ว่า ลด gain ลงนะครับ มัน ส่วนตัวนะครับที่ผม test มารีวิวมานะครับ ผมว่ามันโอเคมันใช้ได้เลยแหละนะครับ ไม่กล้าพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับ มันราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เอาท่านไหนสนจิตสนใจ นะครับ ก็สอบถามได้ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับอ่ะ feedback นะครับอ่ะก็มีหนึ่งออกเอ่อก็มีเสียบ สองตัวได้ สี่ ตัวได้ นะครับ ได้ทั้งไมค์สายแล้วก็ไมค์ลอยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม